ทุกคนเคยสงสัยไหม ว่าทำไมใบไม้ถึงเปลี่ยนสีตอนหน้าหนาว ฉันก็เคย วันนี้ฉันจะพาไปไขปริศนาธรรมชาติใกล้ตัวที่เรามองข้ามกัน เมื่อก่อนฉันคิดว่ามันเป็นเวทมนต์ แต่ความจริงแล้วมันคือวิทยาศาสตร์ ต้นไม้ฉลาดมาก พวกเขาจะลดการสร้างคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นสารสีเขียวที่ใช้ในการสังเคราะห์แสง พอคลอโรฟิลล์น้อยลง สีอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ก็เลยปรากฏออกมาไง พวกเราเคยเห็นไหม สีเหลือง สีส้ม สีแดง เต็มไปหมดเลย แล้วทำไมต้นไม้ต้องทำอย่างนั้นด้วยล่ะ เพราะว่าหน้าหนาวแสงแดดน้อย น้ำก็หายาก ต้นไม้เลยต้องจำศีล เหมือนหมีจำศีลเลยนะ ว้าว ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย เพื่อนฉันอุทาน เห็นไหม วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา แค่เราสังเกตและตั้งคำถาม ธรรมชาติยังมีเรื่องว้าวๆอีกเยอะให้เราค้นพบ ออกไปสำรวจโลกกันเถอะ